อร์ 2ครับผม ส่วนของตั้มเบอร์ 5นะครับ ประหยัดไฟ นี่ครับ ตัวนี้จะท่านี่จะออกดันซ้ายให้หางมาขวา นะครับ ให้ปลายหางมาทางขวา แม่นว่าใครเขาถือว่าล่ะ แต่ว่าเสียงอย่าออกใส่ๆก็กันโอ้น้ำฝุ่งจากเลย ไปนะครับไป แต่ตัวนี้ก็คือไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไปเปลี่ยน โอ้น้ำออกจากเลยว่ะ น้ำออกจากคอมา จวด ฮะ ละเอียด เอ๊ะไป
By Adi Sugiarto.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถของเราน้ำซิ่งนะครับผม คลิปนี้ก็มาขึ้นปูนนะครับผมกับ พ่อชาญแล้วก็พี่หล่อนะครับผม โอ้ มอเตอร์ไซค์พอหลอดลูก มือปืนพ่อลูกอ่อนครับ <laughs> ประกาศหาแม่วะเนี่ยหาแม่วะ แม่มันตายแล้ว <laughs> ประกาศหาแม่ไหม เรียกมาตำรวจติดต่อมานะครับติดต่อมา เตรียมลูกความ นะครับผมก็เป็นปูนนะครับ เขียวแดงซูเปอร์นะครับอย่างละสี นะครับผม ไปลงร้านเดียวกันนะครับอยู่สารคามนะครับ ลงสารคาม ร้านเดียวกันเลยนะครับคืนนี้มีเครื่องแตกครับผม แข่งกันครับหุ่นนี้ ต้องขออภัยนะครับที่ ขออภัย ในบางลีลานะครับ <laughs> กับถนนนะครับผมใช่แน่ขวาแน่ธรรมดาแหละพี่น้องนะครับแต่ว่าบางครั้งบางที่อาจจะไป ขวางรถกระเจ้าแน่จังน้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ฝนตกนะครับผมฝนตกนะครับผมก็เกือบตายเหมือนกัน นะครับคุมผ้านะครับ คุมผ้าเอา ไอ้นั่นนะครับ บ่อยมันเปียกฝนครับคุมต้องเร่งคุม นะครับเพราะว่าคันอื่นเขาก็รอใส่อยู่นะครับอย่าง ผมคุมคาช่องนะ คุมคาช่องนะครับ คุมคาช่องแล้วก็มีคันหนึ่งต่อท้าย นะครับ มันก็เลยเป็น ต้องรีบนะครับเพราะว่าต้อง เห็นใจเพื่อนด้วยนะครับ มันก็เลยเหนื่อยครับผมและอีกอย่างผ้าใบผมมันผ้าใบผืนใหญ่นะครับมัน ไม่มีผืนเล็กครับถ้ามีผืนเล็กเหมือนพ่อชาญพี่หลอก็ ง่ายๆครับแป๊บเดียว นะครับ ของผมพื้นใหญ่ครับก็จะ ดูแบบ ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงงานปูนราชสีห์นะครับ นี่นะครับ ขุนพลนะครับ ยอดขุนพลสมบัติทีมนะครับผม ท้ายรถก็จะดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะครับเฮ้ยนี่ ว่าเขาดีฮั่นแน่ท่าน นะครับ มีรถพี่ล้อวชานแล้วก็รถผม นะครับวชานกับล่างรถครับผม ลูกนิดๆหน่อยๆครับส่วนพี่ล้อก็อาบน้ำให้ลูก ก็เตรียมตัวไปส่วนผมเสร็จเรียบร้อยครับรอไปพร้อมกัน นะครับ ก็ไปก็ใครลงก่อนนะครับใครถึงก่อนก็ลงก่อนครับผม มีเครื่องแตกครับคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะว่าเอาเปรียบกันนะครับ ให้ออกพร้อมกันเลยผมไม่เสร็จก่อนใครนะครับผมรอเลย นะครับ รอเลยนะครับเนี่ยใครฮอดก้อนกัน <laughs> มุมโคราชมาดอกโมเป็นกันเหรอพี่น้อง <laughs> มานอนก่อนเถอะ นะครับผม ฝนตกโอ้ตกแห้งครับจนลานค่า ไปเบิดนะครับทั้งหนาเบื้องต้นมะพร้าวเห็นบ่ ลมพัดจะเลี้ยเท่านั้นเห็นบ่ตัวมะพร้าว <laughs> ต้นมะพร้าวพัดยอดมันออกครับผม ก็อาบน้ำอาบท่านะครับก็เตรียมตัวออกเดินทางนะครับ ส่วนทางนี้เขาเจ้าก็รอ ใส่รอบต่อไป นะครับ ขออนุญาตข้อขาสูงวันพี่น้องยางมันพาน้ำมาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับผม ของวชานก็ตึงกันแค่วะ ตึงๆอย่างนี้ก็ เวลาฝนตกมันจะได้วัสดนะครับมันจะลงไหลลงมาเลย นะครับตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ ของผมนี่ถือฝนเต็มๆเลยนี่ คุ้มไหม หลังเล่ากันมา คุ้มเลยนะครับ ทั้งไงปูนทั้งอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เป็นลังอะไรนะครับลังอะไรมึง ที่เก็บอะไร พอเอาอีกเอาอีกก่อน บ่เฝ้าอ่ะ ผมจะประคองท้ายให้เหมือนเดิม นี่ครับ เดี๋ยวปั๊มลมหมด ว้ายด่า ฮันแน่ ฮันแน่ มาสตาร์ทครับ ยังไง ฮะ เดี๋ยวถ้าคลิปวันทั้งเปิดมาเทียบกันเลยหรอ อะไรรู้พี่ นี่ครับสเกิร์ตผมอะ ที่อยู่กับคันเบอร์14นะครับได้อันเดียวนี่แหละที่ได้คืนดูใส่กันของพี่หลอครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่านะครับท่านผู้ชมสวยกว่าด้วย นะครับตัวนี้มันจะเป็น งำๆของใดดอกแต่กับงามเหมือนกันครับ ตัวนี้งานบ้านเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นงานทางภาคใต้นะครับขนาดใส่ไม่สนิทนะครับนั่นนะ ใช้การแกะใส่เองเลยนะครับ ปกติเขาจะใส่เขาจะเอาซิลิโคนยิงนะครับซิลิโคนยิงแบบโอ้เนียบอะนะครับเป็นเนื้อเดียวกันด้วยซ้ำเลยแหละกระเจ้าใส่ดีๆ นะครับ ขนาดใส่เองยังสวยอย่างนี้นะครับเนี่ยพอดีกันเลย พอดีกับของฉัน ไอ้ว่า เอ๊ะ <laughs> ตัวนี้เป็นท่อเลดนะครับปลายเลด จะดังออก ใสใสใสกว่าพวกใสกว่าของผมอีกครับใสกว่าพวกนี้นะครับ เป็นปลายเลด เดี๋ยวรอพี่หลอมาครับ จะไปแหงเด้อผมนำบ่ทัน เดี๋ยวจะให้ดูตอนรถถอยออกนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับคนรักรถครับผมมาฐาน อีกหน่อยเพื่อจะตัดกองน้ำออก <laughs> เอ้าสายนี้เท่านั้นเดี๋ยว <laughs> สายนี้เท่านั้นเดี๋ยวสายอ่ะ สายมีแค่นั้นเหรอ <laughs> ถึงล้อเดียว <laughs> ใหญ่เขาเห็นเด้อล่างก็ได้ ไม่แต่ว่าเขาให้ล่างให้ล่างอยู่เขาฉันเห็นซื่อๆหรอกเนาะ ถอยถอย ก็จะให้สองคันนี้ถอยออกก่อนนะครับเดี๋ยว เรามาดูกัน นะครับ ของผมจะออกปิดท้ายเพื่อนนะครับบางทีอาจจะมีคลิปตอนวิ่งนะครับ เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็เอา บรรยากาศภายในโรงงานปูนนะครับข้างนอกนะครับข้างในอยู่นู่นนะครับ ข้างในเป็นไว้ท้ายหรอกข้างใน เอาแล้วครับ ลมเริ่มมาหางนะครับเนี่ย เบรกเริ่มคลายครับ โมเมนต์เราเหยียดเองเนี่ย อะไรนะ เอาเนี่ยเอา นี่ยังไงลูกเนี่ย ไอ้นั่นเด็ก ไอ้ยาที่เป็นตัวเด็ก
4 คูณ 100อย่าเราวิ่งจะได้เราวิ่งได้100 โลนอน
บ้าผมเลยอ่ะ
4 คูณ 100จะเขาเล่นโลจะนอน เดินตามผู้ใหญ่มาไหมกัน
ไปเลย เบอร์ ฐาน ออกมาแล้วครับ ของพ่อชาญครับผมออกมาก่อนครับเบอร์4นะครับ ของพี่ล้อเบอร์2ครับผม ส่วนของตั้มเบอร์5นะครับประหยัดไฟ นี่ครับตัวนี้จะท่านี่จะออกดันซ้ายให้หางมาขวา นะครับให้ปลายหางมาทางขวา แม่นว่าใครเขาถือว่าล่ะ แล้วเสียงอย่าออกใส่เข้ากันโอ้น้ำพุ่งจากเลย ไปนะครับถอยถอย ไปแล้วนะครับ มาดูของพี่หล่อกันครับ ตัวนี้เรา ข้างตัวนี้ก็คือพี่แกถอดไปเคมนะครับ ถอดเคมแล้ว คือว่าถอยให้นะ ถอยถอย ถอย ปกติหางพวกนี้จะไม่ดังนะครับเวลาปล่อยเบรกอะไรนี่ จะดัง จะไม่มีเสียงนะครับจะมีแต่เสียงลมดังเบาๆนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ไปเปลี่ยน โอ้น้ำมงจากเลยว่ะ น้ำออกจากคอมา จ้ว ฮะ ละเอียด เอ๊ะไป นี่ครับผมไปแล้วนะครับผม ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบด้วย ภาพสวยๆนะครับตอนเข้าโค้งของพี่หลอนะครับผม นี่ไปแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเราตามครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง